ครับ สวัสดีครับ ผมรุ่งเรืองวิโรจน์ชีวันนะครับ เป็น Head of Hotel ส่วนหนึ่งผมมองว่าการที่จะเป็น leader ที่ดีเนี่ยมีแรงบันดาลใจหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ ตัวมาคอร์สเนี่ยครับได้แรงบันดาลใจเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ enhance คน การที่จะสร้าง motivate คน หรือการที่จะทำให้คน empathy คนที่เป็นลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานในส่วนอื่น ๆ ครับ การที่สร้างแรงจูงใจให้คนทำงานและคล้อยตามได้เนี่ยเป็น skill อย่างหนึ่งที่ทำให้ความเป็น leader เนี่ยโดดเด่น รวมไปถึงการที่จะออกมา present อธิบายความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ และทำให้แขกหรือทำให้ผู้ร่วมงานเนี่ยเข้าใจในประเด็นต่างๆเนี่ยเป็น skill ที่สำคัญของ leader ในวันนี้นะฮะ เป็นเรื่องของการได้เรียนรู้ค่านิยมหรือ skill set ใหม่ๆ จากเพื่อนที่ร่วมคลาส รวมถึงการได้มีโอกาสมาฝึกฝนในสิ่งที่เราอาจจะใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่มาทำให้มันดีขึ้นทำให้มันคมขึ้นนะครับ ต้องมาเรียนครับ